พี่บอกแล้ว บอกแล้วน้องรวง น้ำตาจะร่วง น้ำตาจะหล่น น้ำตาจะไหล ไปอยู่บางกอก ลืมบ้านนอกพงไพร รักจึงสลาย เหมือนดังก่อไผ่ตายคุย พี่บอกแล้ว พี่รักลงปอง หมายใจจับจ้อง น้องยังมาบ่นช้ำจนเป็นปุ๋ย ลืมหนุ่มคนซื่อ ลืมคนชื่อไอ้ทุย รักปนเป็นปุ๋ย เจ้าทิ้งไอ้ทุยคอยแทน โอ้รวงจ้า อย่าไปเมืองสวรรค์ ข้าวปลาอาหาร ของที่นั่นมันแพง แล้วคนบ้านป่า ใครจะกล้าแถลง ผักดองของแห้ง แพงกว่ารักของรวง พี่บอกแล้ว บอกแล้วรับรอง รักลอยละล่อง น้องยังมาบ่นช้ำคนเมืองหลวง จะปวดจะปอง พี่ยังต้องการรวง อย่าเพลินเมืองหลวง น้องรวง พี่บอกแล้ว โอ้รวงจ้า อย่าไปเมืองสวรรค์ ข้าวปลาอาหาร ของที่นั่นมันแพง แล้วคนบ้านป่า ใครจะกล้าแถลง ผักดองของแห้ง แพงกว่ารักของรวง พี่บอกแล้ว พี่รักลงปอง หมายจะจับจ้อง น้องยังมาบ่นเพราะคนเมืองหลวง จะปวดจะปอง พี่ยังต้องการรวง อย่าเพลินเมืองหลวง น้องรวง พี่ บอกแล้ว ฟังมาเลย